เล่นแม่งต่อเลยกลัวอะไร
เฮ้ยตายห่าแล้วเนี่ย
ลูก ป้าเป็นคนกำเนิดลูกมัน
ช่วยไม่ได้ครับเสือกโง่เองครับ
เอา
ลูกจะทำให้ป้า
มึงเล่นอะไรอ่ะมึงสนุกมากไหมฮะมึงสนุกมากไหม
ลูกจะทำให้ป้า
เอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงไปวิ่ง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 
เขาเรียกว่าใส่เดียวไม่
เอ้ยสวยเกือบ
ลูกไว้อะไรให้ป้าด้วย
อีเก่ง
ลูกต้องอยู่คนเดียวนะ
มึงเล่นอะไรมึงไม่ป่าในลำพานเลยฮะ ไร้สาระจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวล่วง
บอกเนี่ย
เป็นคนซึ้งเลย
ไร้สาระครับพวกมึงเนี่ย
เอาไปแล้ว
ป่าไปไหนวะเอ้ยไปไหนวะเอ้ย
ก็ยังบอกอยู่ไว้อะไรให้ด้วย
มึงเล่นเฮียอะไรเนี่ยมึงสนุกมากไหมเหลือกูเดียวเลยเนี่ย
เหลือหนูด้วย
เอาเหรอ
ไม่เห็นหนูเลยเนี่ย
เอาเห็นมึงไม่ได้อยู่ในสายตากู
เอา
เฮ้ยเราเอ้ยช่วยผมด้วย แต่อ้วนรวยนะ
มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ทีมขอความช่วยเหลือแล้วจะเปม มึงตายมึงตายเอ้ยขึ้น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 ไม่ขึ้นไม่ทันอีกอ้าวนี่ใช้ทำไม่ตาย
ตายแล้ว
แต่ก็ไม่ได้ครั้งหนึ่ง
ไปเก็บครั้งนี้กูขึ้นไม่ทันนะครับ
แล้วก็มีจุ จุจุจัดมา
จุแม่งดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
เล่นแม่ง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 
จุปูจุปู
เฮ้ยถอยดิเปลี่ยนตัว กูบอกกูจะเปลี่ยนตัวไอ้สัตว์
เอ้ามันโดนอ่ะ
เฮ้ยพ่อมึงดิ ตายแล้วกู โอ้โห
ว่าคนเด่นอยู่
จะร้องไห้แต่กลับ ได้ร้อง
เอาเข้าไปพวกห่านี่เอาเข้าไป
เออแต่หาดีแล้ว
ได้หาย
เอาลองปีนขึ้นหอคอย tower เอาเข้าไป เอาตายมึงเอาเข้าไปเอา
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอันศพใครน่ะไอ้เหี้ยอ้วนน่ะศพอีอ้วนน่ะใครน่ะไม่รู้จัก
เฮ้ย
อ้วนแดกไก่
เพื่อนเด็กไก่
เล่นแม่งเล่นแม่งเลยเออแหละ ไอ้ตัวหานั่น
อ้าวเพื่อนกูตาย
ไปเลยเอาลุยรูดเสาเอ้ยไม่ใช่รูดสาย
ลูกเสาอะไรล่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมันมาไงวะ
มาได้ไง
เฮ้ยอย่ายิงไงยิง แต่ยิงไงทำอะไรโง่ๆอะไรไงกูว่าแล้ว
เย่อย่างน้อยก็ตายสักที กว่ากูจะตายได้ ไอ้เบม
ห้อง ทำไงดีครับเป็นขึ้นไปจัดการกันครับ
โอ้โห
เอามึงกลัวไหมมึงมันไม่พังเหรอครับ
เฮ้ยไอหมา ได้เดี๋ยวลงไป
คนก็
เละเละ <laughs> มึงกลัวมันไม่ตายเหรอวะ
ลูกเดียวก็ตายมั้ง
ก็หมารวนปวน
เบมระวังล่าแล้วเว้ย
กลัวแหละ
กูโป้ง
ไปหา
ผมนี่หลุดเดี่ยวเลย
ไม่ตายห่าเลย
ไม่ช่วยเลย
ช่วยหาแล้วไม่ช่วยเว้ย เราจะทำตามสัญญา
แต่ผม
ขอเวลาอีกไม่นาน
สัญญาพ่อ สัญญาพ่อ
เด็ก
ตื้อตื้อ เอาไม่ระเบิดไอ้เหี้ยไม่พังวะ
ด้วย
เฮ้ยผมจะขึ้นแล้วเจ๋งเจ๋ง รู้สึกดีใจมาก
สองครั้ง
สองครั้ง
เจอ big boss ยังเจอ big boss ยังวะ
ดูแล้วน่าจะ
เขาบอกว่าผมไม่รู้
ใช่ครับ ขอบอกเลยนะไม่รู้
อ้าวเคยเล่นแล้วไม่จำไม่ได้
ผมน่ายังไม่เจอนะครับ
นี่ดู
ไอ้บัตรเก๊กตอนมาลุยลุยเอ้ยไอ้สันล่วงเอาเจอแล้วนี่ว่าเจอแล้วนี่ว่า
กับ
ตอนนี้เจอแล้ว
เจอตอนนี้อันนี้สู้ด่านบอสเลยครับด่านโคตรยากครับ
เอ้ยด้วยอ้วนด้วย
แล้วก็ตายกันหมดนะฮะ
เฮ้ยด่านนี้เราตายห่า
อันนี้อภิมหายากเลยครับด่านเนี้ยครับ
ไอ้ด่านเอ้ยต้องทำอะไรกับดักก่อนใช่เปล่า
ครับ
ใช่ทำลายกับดักก่อน
ตอนนี้ผมต้องขึ้นไปทำลายกับดักก่อนนิดนึงนะครับขึ้นไปทำลายกับดักดิไอ้นั่น มันก็ตายเลยครับ
ใช้นี่ขึ้นไปดิ พี่ใช้จรวดมันดิ
อะไร
ใช้จรวดมันดิ
เปลือง
เปลืองครับผมไม่ชอบใช้ของสิ้นเปลืองนะครับ เรียบร้อยตอนนี้เราก็ไปเคลียร์กับดักก่อนนะครับ ขึ้นไม่ได้แดกกูหรอก
กับอะไร
กับด้วยหัวขักกับด้วยหัวขักนะครับ
รีบด้านหัว เมื่อตอนนั้นพวกมันถล่ม
เรื่องอะไร
เอ้ยมาอ้าว
ทำไมไม่เชื่อตำรวจ
เปิดตัวบอสทำให้กูตายห่าเลย
แค่เปิดตัวก็ตายห่าแล้วตู้ไม่ยัง
ครับ บอสที่เก่งมากครับยอดครับผมนี่เงือบเลยครับ
เดี๋ยวไปจัดการแม่ขอจัดการต้องเป็นขอจัดการ
อ้าวตายแล้วกู
ไหนพี่ยังมีชีวิตอยู่ปะเฮ้ยช่วย
ไม่
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เปรมก่อน
save หน่อยไอ้ข้างล่างไอ้ตัวข้างล่างอ่ะ
แหวก หมานั่งโง่หมานั่งโง่
ขอบคุณครับทุกท่านครับ
เออเด็ก
เดี๋ยวรู้เรื่องเลยเอ้ยระวังระวังระวัง
เกือบแล้ว
ไอ้เกียร์ไอ้เกียร์
หนูเคลียร์เอง
ไม่แดกกูหรอก ใครบอกกูเคลียร์เองวะ
ได้แดก
พี่ปอนน่ะแหละ ไอคนที่บอกว่าหนูเคลียร์เองอะไร
มึงอะ
เอ้ย
มาเอ้ยอันนี้มาแล้ว
ไม่มีคนช่วยแล้วเหรอ
เร็วเอ้ยไปแล้วกูไปแล้วกูล่วงแล้วกูโดนแล้ว
หนูก็ยังยิงมันอยู่
ถ้าฆ่าแบบตัวยากมากเลยนะครับต้องรอให้มันโล่งๆไปครับเป็นวิธีดีที่สุดนะครับ
ว่าเราเคยฆ่ามันได้นะฮะเพราะการล่วง
ครับ
ใช่พวกเราเป็นพวกเก่ง
ถ้าแม่งไม่ล่วงเราจะฆ่าแม่งยากมากครับซึ่งผมไม่ทำได้ครับ
แล้วมันจะ ผมก็ยืนดูผมดิครับยิง
โอ้ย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 
เฮ้ยผมยิงจนไอ้นี่แล้วฮะไอ้นี่มันพังแล้วมันขาด
เอฟเฟกต์แม่งเยอะเกิน
พี่หนูยิงมันจนไอ้นี่มันขาดจะฆ่ามันเลย
ผมก็ใช้เลื่อยจากการมันกันแหละ
โอเค ผมจัดการนะครับไม่ต้องกลัวครับไอ้นี่ตัวกากาครับ
พี่
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ใครบอกว่าตีตัวกากาเขาเดี๋ยวตบหัวหันเลยสัตว์
ไอ้เปมเล่นเนี่ย
เอ้ย มันเก็บไอ้นี่
เอาล่วงเลยล่วงเลยล่วงเลยเออล่วงเลยเออแล้วเก็บไปเก็บไปเออ
จะช่วยไหม
เร็วดิเร็วดิลงมาช่วยดิเออ ใครได้ใครได้วะอีมอนได้ ตลกไอมอนได้ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยตรงนั้นอีก อยู่
Lady Go Lady Go
โอ้ล่วง
Lady Go Lady Go
N I N E N O N O
Lady Go Lady Go
ไม่เกี่ยว
เร็ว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 มาเกี่ยวอะไรกันวะ
เฮ้ยตัวปั๊มมีด
เอ้ยเออตอนนี้เราผมได้ตัวปามีดในตำนานนะครับอุ้ย
ไม่
โล
เอานี่ไปแดก เอานี่ไปแดกเอ้ยมันขึ้นเป็นบินขึ้นไปแล้ว โอ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนหาดิ
ตายแล้ว
เอ้ยโอ้โหโชคดียังไม่โดน
ตายอีกแล้ว
เกมไม่มีบทบาทนะ
ล่วงหนีครับหนีครับรอพ่อกับริบบิ้นเหรอครับ อยู่รอพ่อกับริบบิ้นเหรอครับ
ผมเนี่ยแหละ รอใส่ริบบิ้นเนี่ย
นะครับโอ้โหตลกนะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย ตกอุปละมั่งไอ้เหี้ย
วิ่งสิครับรอพ่อกับริบบิ้นเหรอครับ
ใช่ครับผมดูของผมสิครับ
เป็นแมน
มาไม่ยั้งอะ
เอาไม่ยั้งเหรอครับแล้วไงครับ
ชิบหาย ช่วยคุณด้วย
เอ้ยกูอยู่ข้างล่างรอกูก่อน
เอาด้วย
กูตายแล้วไอ้สัส
กูยังไม่ตาย
ตายแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มันไม่มีชีวิตแล้ว
เร็วช่วยด้วยไปไปใครชนะไม่ตายท่าไม่ตายเลยชนะไม่ตายเลย
เดี๋ยวดิรอมันลงมาก่อน
ห้ามตายห้ามไม่ตายเลย
ตายนี่คืออะไรวะ
ห้ามไม่ตายระเบิดระเบิดระเบิดไฟ อ้าวไปไหนวะไอ้ขี้ขาดไอ้หุ่นขี้ขาดไปแล้ว
โอ้พี่ ไม่บอกไปสู้ข้างบน
เกมนี้เป็นเกมสมจริงมากครับตกกระตึก3ชั้นแม่งไม่เป็นหายเลยครับ ไม่รู้แม่สมจริงไปไหนนะครับ เร็วครับไปสู้เลยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โน่นเร็ว
โอ้ โห
อยู่นี่เราเริ่ม
มันวะอยู่โน่นอยู่โน่น
โอ้โดนมาเดียวเลย
โอ้ย แม่งเอ้ยตัวเกียน
บินได้ แย่
อ้าวอะไรวะ
อ่ะ โอ้
อ้าว
โหผมอยู่นะครับ
อ้าวอ้าว
ไป
อ้าวอะไรวะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันบินแล้วมันตกตึกตายเอง
ผมนี่เงือบเลยครับสงสัย
เอ้ยจะนาน
มันแบบว่าจบจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ห่วยเอ้ยแล้วก็ก็จบแล้วก็ ไล่กระทืบนกแล้วกันนะครับ
ครั้งหน้าก็จะมาเล่น
กิจกรรมยามว่างครับนี่ครับ
เล่นเดนแมทกันดิ
โอ้ไปครับไร้สาระไปแค่นี้นะครับไปครับ
ครั้งหน้าก็ มาเล่นเดธแมทกันนะครับ
เล่นแบบเหี้ยได้มงได้แมทไปไป